สวัสดีค่ะ พบกับรายการหนูชาแนลค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำสลามสูตรแป้งเย็นเภสัชนะคะ ก็เนื้อก็จะประมาณนี้นะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ยืดได้แผ่ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์และส่วนผสมกันเลยค่ะ อุปกรณ์แรกค่ะเป็นโลชั่นค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ อุปกรณ์ที่สองก็จะเป็น glitter หรือกากเพชรค่ะ อุปกรณ์ที่สามกระปุกเก็บค่ะ อุปกรณ์ที่สามนะคะจะเป็นกระปุกเก็บสลามค่ะ อุปกรณ์ที่สี่แป้งเย็นเภสัชค่ะ อุปกรณ์ที่ห้าสบู่ค่ะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ นี่นะ เราใช้เป็นยี่ห้ออันนี้ อุปกรณ์ที่หกค่ะ แชมพู เราใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แต่เราใช้ของโดฟค่ะ อุปกรณ์ที่เจ็ดช้อนคนและช้อนตวงค่ะ อุปกรณ์ที่แปดกาวลาเทคหรือกาว ที โอ เอ ค่ะ ใครจะใช้เป็นกาวลาเทคแล้วก็กาวน้ำใสก็ได้ ใครจะใช้หนึ่งอย่างก็ได้นะคะ และอุปกรณ์สุดท้ายถ้วยผสมค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ โอเค <coughs> โอเคก็จะเอาถ้วยผสมกับกาว เดี๋ยวเราขอใส่กาวก่อนนะคะ แป๊บนึงค่ะ อ๋อ ลืมอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำเปล่าค่ะ โอเค ต่อไปนี่เราใส่กาวเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำลงไปสองช้อน เดี๋ยวหนึ่งช้อนครึ่งค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอตักน้ำก่อน หนึ่ง แล้วก็ครึ่ง ครึ่ง คนให้น้ำกับกาวเข้ากันค่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าตอนนี้มันเป็นอะไรไม่รู้นะคะ นี่ คนให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนคนเสร็จกันเลยนะคะ โอเค คือมันรัวรัวมัวมัวใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค มันมัวมัวไหมอ่ะ คือกากเพชรหกนะ ตอนเราเปิด โอเค ต่อไปก็ใส่กากเพชรนะคะ แล้วก็คน เดี๋ยวมาดูตอนคนเสร็จกันเลย โอเค ตอนนี้ก็คนเสร็จแล้วนะคะ คือพอดี กากเพชรมันหก แล้วเราก็เอาไปแปะใส่สลามตัวนี้นะคะ ก็เลยไม่ค่อยเป็นไรมากแล้ว โอเค มันก็จะออกสีม่วงๆนะของจริงอะ เวลาถูกแสงมันจะออกสีม่วง แต่ในกล้องออกเป็นสีฟ้าใช่ไหม เราใช้กากเพชรสีฟ้า โอเค ต่อไปก็ใส่ ครีมอาบน้ำลงไปนะคะ เปิดไม่ได้ โอเค เดี๋ยวขอกดใส่ฝาก่อนนะคะ แป๊บนึง โอเค ใส่ประมาณนี้นะ ไม่ต้องใส่เยอะมาก แล้วก็คน ให้ความหนืดเฉยๆ จริงๆ แนะนำให้ใช้เป็นแบบ ครีมอาบน้ำบีไนท์นะคะ มันจะได้หนืดกว่านี้ อันนี้ก็เริ่มหนืดแล้วแหละ ต่อไปก็ จะใส่ที่โดฟหรือแชมพูนั่นเอง เราจะใช้ใส่แชมพูนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ โอเค ใส่แค่นี้ <gasps> เยอะจึงเบย ช่างมันช่างมัน โอเค คนให้เข้ากันเลยนะคะ มันขยับขยื่นอะ คือเราไม่มีมือถือจริงๆ ต่อไปก็จะใส่เป็น เอ่อ โลชั่นนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะมาก เพื่อให้ความนุ่มเฉยๆนะ อ่ะ แล้วก็คน ขอใช้เท้าแล้วกันนะ คือไม่มีมือจับจริงๆ มันหนืดๆขึ้นแล้ว แถมได้กลิ่นแคนตาลูปด้วย หืม กลิ่นแคนตาลูปจริงๆอ่ะ โอเค คนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะใส่แป้งเย็นเภสัชลงไปนะคะ ใส่ทีละนิดนะ ไม่งั้นมันจะแข็ง โอเค ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วแหละ ก็เลยใส่หมดเลย ค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนมันจับใกล้ๆจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เกือบเป็นแล้วนะคะนี่ มันยังหนืดๆอยู่ เขาจับด้วยเท้านะคะ คือไม่มีมือจริงๆหนืดแล้ว เดี๋ยวมาดูตอนมันเป็นก้อนกันเลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะก็เป็นก้อนไปเรียบร้อยแล้ว มันสูตรแป้ง มันสูตรหอมสีจันทร์เลย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย